สวัสดีค่ะฝนซ่าพาตะลอนนะคะ วันนี้เรามาตะลอนส่องเลขเด็ดเลขลับกันนะคะ สีแดงๆนี้น่าจะเดากันได้ถูกค่ะ ใช่ค่ะ เรามาส่องเลขเด็ดเลขลับกัน โดยการมาไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่วัดปากข้าวสารใต้ค่ะ ทางวัดจัดพานชุดพานนะคะ ให้ไหว้โดยชุดพานประกอบด้วย น้ำแดงแล้วก็ธูปสีแดง 9 ดอก ดอกไม้สีแดง ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกเลขธูปได้หนึ่งอันหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ อันนี้ชุดละ 49 บาท ที่วัดปากข้าวสารใต้ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากข้าวสาร อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี เนื่องจากว่าวัดปากข้าวสารใต้อะค่ะ จะมีชื่อเขาเรียกอะไรนะ มีวัดปากข้าวสารเหนือเนาะกับวัดปากข้าวสารใต้ โดยเขาตั้งกันตามทิศเนาะตามทิศ เนื่องจากตรงเนี้ยคือวัดปากข้าวสารใต้ ตั้งอยู่ตรงริมถนนค่ะพหลโยธินฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นวัดปากข้าวสารใต้เนาะ ส่วนวัดปากข้าวสารเหนือมีค่ะอยู่ทางขึ้นไปทางโคราช แต่ยังไม่ถึงโคราชหรอกนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองนี้แหละค่ะ ไม่ไกล วัดปากข้าวสารใต้ค่ะ เปิดให้ไหว้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ โดยมีทางวัดมีจัดเจ้าหน้าที่ประจำเวรยามอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่น่ากลัว มาไหว้ตอนกลางคืนก็ดีค่ะ คนไม่พลุกพล่านเลย คนไม่เยอะ ตอนที่ฝนซ่าไปก็มีคนมาไหว้ค่ะ แล้วก็จอดรถไหว้แล้วก็ขับออกไปเนาะ ก็โล่งดีค่ะ ปกติตอนกลางวันก็คนจะเยอะ แล้วก็อาจจะร้อนแดด เราเลี่ยงเวลามาไหว้ได้ นี่ค่ะ ทางวัดมีแท่นคาถาไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท่านมีชื่อด้วยนะคะ ชื่อองค์นี้ค่ะท่านชื่อไพศาลอำนวยทรัพย์ ชื่อท่านมีความหมายที่ดีเลยนะคะค่ะ ทางองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ตรงนี้ เนื่องจากว่าเป็นวัดปากข้าวสารใต้เนาะ แล้วก็มีชื่อเรียกก็คือเป็นยักษ์วัดใต้ เนื่องจากองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านเหมือนจะเป็นยักษ์เนาะเขาก็เลยตั้งอีกนัยยะหนึ่งคือเป็นยักษ์วัดใต้ ด้วยทางวัดจัดให้ไหว้ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ฝนซ่ามาที่วัดนี้ทั้งเวลากลางวันและก็เวลากลางคืน เวลาไหว้ท่านหรือก็ถ่ายรูปค่ะ ตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนกลางวันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วฝนทราบว่าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดปากข้าวสารใต้เนี่ย สวยเป็นองค์ที่สวยองค์หนึ่งเลยค่ะ ซึ่งฝนซ่าชอบองค์ท้าวเวสสุวรรณแบบเนี้ยค่ะ การให้สีสวยทั้งกลางวันก็สวย ตอนกลางคืนก็สวยค่ะ ยิ่งมาเห็นตัวองค์จริงๆนะคะ ยิ่งสวยค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมา แวะมาไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดปากข้าวสารใต้กันได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ฝนซ่าก็เลยเอาเลขธูปค่ะ 1 อันมาขอจากท่านด้วย งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 1 พฤศจิกายนเนาะ 2567 ขอเป็นเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะคะ เป็นแนวทางกันแล้วกันค่ะ ใช้คำว่าเป็นแนวทางแล้วกัน จริงๆแล้วองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดปากข้าวสารใต้เนี่ย ท่านให้โชคให้ลาภคนถูกรางวัลที่ 1 มาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาขอโชคลาภแล้วเนี่ย ขอเรื่องของหน้าที่การงานประสบความสำเร็จกันซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้ฝนซาก็จุดเลขธูปแล้ว ที่วัดจัดให้มีนี่ค่ะ ไห 3 ขนาด ไม่ใช่ไหสินะ โอ่งมังกร 3 ไซส์ค่ะ มีเลขแล้วก็มี CMC มีเสียง CMC ตัวเลขด้วย เรื่องโชคลาภด้วยนะคะ ไหโอ่งมังกรสิเนาะ โอ่ง 3 โอ่งเนี่ยค่ะ มี 3 ไซส์ค่ะ มีลูกปิงปองเป็นตัวเลขค่ะ ใครจะมาเสี่ยงโชคล้วงลูกปิงปองก็ได้นะคะ แต่ว่าวัดฝนซ่าไม่ล้วงค่ะ เราเอาเลขจากเลขธูปอย่างเดียวเท่านั้นเลย ขอเลขธูปอย่างเดียวเลย ใครจะเสี่ยงเซียมซี เสี่ยงล้วงปิงปองก็ได้ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าทางวัดปากข้าวสารใต้ค่ะ จัดแสงขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณไว้สวยนะคะ เวลาถ่ายรูปค่ะ สวยค่ะ สวยมากเลยช่วงระหว่างที่เรารอเลขธูปนะคะ เราเดินมาดูด้านหลังค่ะ ศาลาด้านหลังนะคะ จะมีพระอยู่ค่ะ เป็นพระไพรีพินาศค่ะ กับพระแก้วมรกตนะคะ 10 องค์นะคะ 10 องค์ก็ 10 สีค่ะ ซึ่ง พระแก้วมรกตนะคะหนึ่งในนั้นนะคะ ทางฝนซ่าได้มีโอกาสถวายด้วยค่ะ เป็นสีม่วงค่ะ เนื่องจากว่าฝนซ่าเกิดวันเสาร์ก็เลยเลือกถวายสีม่วง มีทั้งหมด 10 องค์นะคะ 10 องค์ 10 สีค่ะ วันนั้นก็เป็นเจ้าภาพในการมาไหว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ เป็นองค์ พระตรงนี้พระประธานอันนี้เป็น องค์ไพรีพินาศค่ะ มีบทสวดด้วย แนะนำว่าให้มากลางวันนะคะ เพราะว่า ท่านจะเปิด ศาลาให้เข้าไปไหว้ค่ะ พอดีฝนซ่ามากลางคืนเนาะก็เลยไม่ได้ไหว้ อันนี้ด้านหลังขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่วัด ปากข้าวสารใต้ โดยส่วนตัวฝนซ่าชอบ องค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่วัดปากข้าวสารใต้ เนื่องจากว่า ทรงค่ะ ทรงของท่าน สัดส่วนของท่าน สมส่วน แล้วก็ การให้สี การเลือกลาย ของชุดของท่านนะคะ มัน สวยค่ะฝนซ่าคือชอบ ถ่ายรูปตอนกลางวันก็สวย ถ่ายรูปตอนกลางคืนองค์ท่านก็สวยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า จะชอบมากจะชอบเป็นพิเศษ นะคะ ท่านจะเด่นสง่างามนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ดูดุเลยนะคะ ท่านดูจะใจดีด้วยซ้ำแต่ว่าแล้วแต่มุมมองเนาะ ส่วนอันนี้เรามาดู 2เลขนะคะ ที่ฝนซ่าจุดไว้ ขึ้นเลข0นะคะ กับเลข น่าจะเป็นเลข7หรือเปล่าคะ น่าจะเป็นเลข7นะคะ เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางของในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เป็นแนวทางแล้วกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางของ เลขท้าย3ตัว รางวัลที่1เนาะ ค่ะ ช่วงระหว่างที่ว่ามันจะเป็นเลข7ไหมก็ เรามาดูองค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ มีความงดงามมากเลย มีความงดงามแล้วก็สง่างามนะคะ เดี๋ยวช่วงที่เรา รอนะคะ รอเลขที่2อย่างชัดเจนว่าเป็นเลข7หรือเปล่าดูนะคะ เป็นเลข7จริงๆด้วย 07 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไป ช่วงระหว่างรอค่ะ เรามาไหว้ เธอท่านท้าวพญาปุริศาสตร์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้ท่านนะคะ พอดีตอนมาไหว้ก็มาสังเกตตรงท้องของท่านพญาโพธิสัตว์เหมือนจะมี เหมือนงอกๆมาหรือเปล่า ไม่รู้ว่า เป็นอะไรค่ะ เดี๋ยวเราไหว้ ท่านท้าวพญาโพธิสัตว์ก่อนนะคะ ทางวัดมีจัด คาถา สำหรับไหว้ด้วยนะคะ เราจะได้ รู้ว่าสวดยังไงเนาะ ค่ะ ค่ะ เมื่อสวดเสร็จแล้วฟังพอดีฝนซ่าก็อย่างที่บอกค่ะ เห็น ตรง ท้องเนาะ ช่วงท้องของท่านนะคะ เหมือนจะมีอะไรย้อยๆลงมา แล้วก็เป็นเหมือนน้ำหยดอะค่ะ เป็นน้ำหยดหยดติ้ง แต่ว่าไม่ได้หยดแรงค่ะ นานๆจะหยดทีหนึ่ง ฝนซ่าก็เอามือไปลอง แต่ว่าด้วยความว่ามันสูงเนาะ จะปีนไปอะก็กระไรอยู่ เป็นน้ำหยดลงมาค่ะ ก็คิดว่าเป็นน้ำมนต์แล้วกันค่ะ ยังไม่ได้สอบถามกับทางวัดนะคะว่า เกิดจากอะไรเนาะ พอดีว่ามากลางคืนอาจจะเห็นไม่ถนัดเนี่ยค่ะ ร่องรอย น้ำหยด จะหยดติ้งติ้งติ้งค่ะ เรามาดูเลข กันนะคะ หลัก 0 กับ 7 นะคะ หลักที่ 3 จะเป็นเลขอะไรพอดีเป็นเงา เป็นเงานะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟส่อง โอเคค่ะ เป็นเลข 5 ค่ะ เนาะ 075 ค่ะ 075 นะคะ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ 075 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ละกันค่ะ วันที่ฝนซ่ามาไหว้ก็ วันกลางคืนเนาะ ทิ้ง น่าจะ ไม่กี่วันก็จะออกแล้วค่ะ หวยจะออกละ อันนี้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ เป็นแนวทาง 075 นี่ค่ะ สวยไหมคะ โอ้ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าฝนซ่าจะพาไปไหว้ วัดไหน พาไปส่องเลขเด็ดที่วัดไหน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ